เหมียวเล็กมาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ เหมียวเล็กเล่นจนเหนื่อยล้าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเหมียวเล็กก็จะเล่นอีกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้หยุดการละเล่นของเหมียวเล็กได้นะคะ พาเล่นอะไรก็เล่นหมดนะคะ บางทีก็ไปกวนพี่ๆเขานะคะ พี่ๆเขาก็นอน ดูนะคะ ดูนะคะ ดูเขาจะเล่นนะคะ เล่นอะไรรู้ไหมคะ สันกระดาษ สันกระดาษเนี่ยค่ะ พาเล่นอะไรก็เล่นหมด ดูการ ดูการเล่น ดูการยืน ดูอยากยืน อยากยืนได้ โอ้ ตัวสูงขึ้นแล้ว อ้าว เมื่อยแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว พี่ทองมาเล่นด้วย พี่ทองมา พี่ทอง นี่ พี่ทองตบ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  อืม แม่สามสีไปแล้ว แม่สามสีเดินผ่านไปแล้ว ไหนๆ พี่ทองไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำเอง โอ้โห พี่ทองก็เล่นแป๊บเดียวนะคะ ตามภาษา คงจะสงสัยมากว่าอะไร พาเล่นสันกระดาษก็เล่นนะคะ กล่องก็เหมือนกันนะคะ กล่อง กล่องก็แย่งกันนะคะ กล่อง สงสัยจะได้ทำเพิ่ม แต่ว่า เอ่อ ให้แม่ว่างจริงๆแม่เดี๋ยวแม่ทำให้ลูก เดี๋ยวทำเพิ่ม กล่องนี่ได้มาจากร้านขายของชำนะคะ พี่เขาใจดีเขาให้กล่องมาฟรีๆ ก็ซื้อกระดาษมาห่อเอานะคะ พี่เขาก็เป็นคนที่เมตตาสัตว์เหมือนกันนะคะ ร้านขายของชำของเขาจะมีทรายแมว มีอาหารแมว มีอาหารน้องหมานะคะ เขาก็ตอนค่ำเขาจะเอาอาหารไปโรยไว้ตามที่มีน้องหมาจรอยู่นะคะ แล้วก็พี่เขาเล่าให้ฟังว่า ว่านุกก็ไปซื้อของร้านเขาบ่อยนะคะ พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีน้องแมวจรมาคลอดลูกบน บนหลังคาบ้านเขาค่ะ บนฝ้านะคะ เขาก็สงสารเขาก็เอาลงมาเลี้ยงซื้อกรงมาใส่อย่างดีนะคะ จนตอนนี้น้อง น้องได้สองเดือนแล้ว พี่เขาจะพาน้องไปทำวัคซีนด้วยนะคะ พี่เขาใจดีมากๆเลยนะคะ พี่เขาคือรัก รักสงสารสัตว์จรนะคะ พี่เขาใจดีมาก พี่สาว พี่สาวเป็นผู้หญิงอะค่ะ พี่สาวสองคนนะคะ อืม หายากนะคะ ที่ ที่จะ ที่จะแบบ ที่จะเสียสละ ที่จะเอาเขามาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ น้องแมวจรที่มาคลอดบนฝ้าบนหลังคาเขาอะนะคะ แต่ร้านพี่เขาเป็นขายของชำขายหลายอย่างนะคะ ขายหลายอย่างมาก แล้วก็ใจ พี่เขาใจดีด้วยนะคะ หมาจรบางทีแกก็เอาทำหมันเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็ พี่เขาคงจะมีความสุขอะค่ะ มันเป็นความสุขอยู่แล้วนะคะ ถ้า ถ้าเราทำดี คิดดีทำดีมันก็เป็นความสุขใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาพี่ พี่เขามีกำลังที่จะทำ ทำได้อะนะคะ อืม หนูก็ หนูก็ปลื้มพี่เขาอยู่ค่ะ ที่พี่เขามีความเมตตาต่อสัตว์นะคะ หนูก็เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านใน ณ ที่นี้ก็มีความเมตตาต่อสัตว์ทุกท่าน ทุก ทุก ทุกท่านน่ะรักสัตว์หมดนะคะ หนูคิดว่า ไม่งั้นเราคงไม่ได้มาเจอกัน <laughs> ไม่ได้มารู้จักกันนะคะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว หนูเหนื่อยแล้วหนูก็พอ ลูกแม่ก็เหนื่อยเหมือนกัน วันนี้ไม่รู้ ไปอะไรมาหลายอย่างมากนะคะ ไปแดดก็ร้อนมาก ก็ไปให้อาหารน้องหมาน้องแมวที่ทุ่งนาแล้วก็รีบกลับมา เอ่อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ